Kick.
สวัสดีจ้าเพื่อนๆสุขุสุขคนนะจ้ากลับมาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าจ้ามื้อนี้ Ammy สิพามากินตำบักหุ่งจ้ามาเด้อจ้ามากินเป็นหมู่กันจ้า มื้อนี้มาพบกันกับคลิปกินตำบักหุ่งจ้าตำบักหุ่งกับหยังวะตีกินกับผัดเส้นจ้าผัดเส้นแบบง่ายๆจ้า ผัดเส้นใส่อันฮอทดอกใส่หมูสับจ้า โอเคจ้าพร้อมแล้วมากินกันเลยนะจ้าเด้อ กินกันเป็นหมู่กันจ้ากินผู้เดียวมื้อนี้ แฟนบ่อยู่จ้า กินแบบง่ายๆสไตล์เฮานี่ล่ะจ้ะบ่ต้องไปหวือหวา กินแบบเงียบๆจ้ะบ่ได้เปิดทีวีเปิดหยัง คุยกับเพื่อนๆอย่างเดียวมื้อนี้ แซ่บจ้ะ กินอีหยังตอนหิวๆนี่แซ่บเบิด ฝีมือเจ้าของนะจ๊ะเนาะ มันคือเหนียวแบบนี้เนาะ <laughs> สงสัยผัดไว้โดนมั้งกว่าสิตำบักหุ่งแล้วเนาะจ๊ะเนาะ ตำบักหุ่งหน่วยหนึ่งจ้ะกินได้3-4เทื่อแล้วกินผู้เดียว ฟังเสียงหยำนะจ๊ะเด้อ อย่าสิว่ากันเถาะผู้ใดกินกะอันบ่ต่างกันดอกเนาะ <laughs> ผักบุ้งจ้ะ อัน เหลือแต่ยอดอันต้นมันผัดใส่นี่ค่ะมันแข็ง ใส่มือแล้วจ้ะบัดนี้ อยากมีหมู่มาอยากกินแล้วจ้ะเนาะ คือสิแซ่บ ถือลูกโดดจ้ะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด บ่ใส่หลายจ้ะใส่พริก3 เม็ดนึง อันแดงๆนี่บ่แม่นบักพริกเด้อมะเขือเขือจ้ะ กินจังซี่ล่ะจ้ะ บ่ได้คิดอยากอันเมนูอัน อีหยังมากมายจ้ะกินง่ายๆกิน อยู่เฮือนผู้เดียว หอมแดง หอมใหญ่หอมหัวใหญ่จ้ะ ฟังเสียงยำด้วยจ้ะ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อคันผู้ใดอัน ว่ามันบ่สุภาพจ้ะแต่ว่า Ammy ก็กินจังซี่ล่ะจ้ะ งับเข้ามา บ่เห็นเนาะ มะเขือจ้ะ อ้าย ทั้งกินทั้งไห้เลยจ้ะบัดนี้ โอ้ย คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บแม่นบ่จ้ะตำบักหุ่ง อันคันกินกับหอมแดงนี่ก็สิมีรสผัดรสชาติเผ็ดขึ้นกว่าเก่าจ้ะ แต่ว่ามักกินมันนะจ้ะ แต่ว่าบางคนบ่มัก ก็แล้วแต่นะจ๊ะนะ ผักแป้นจ้ะ ผักแป้นหรือว่าผักกุยช่ายพวกนี้จ้ะ ออกดอกเมื่อแล้วจ้ะกินน้ำบ่ทัน บ่มีอันหมู่อันคนไทยอยู่ใกล้จ้ะ คันมีอันใกล้ๆก็สิให้มาอัน เก็บเอาอยู่ดอก แซ่บๆหอมๆจ้ะ ลวกกระแซ่บนึ่งกระแซ่บจ้ะผักอันนี้ เขาอันทอดใส่ไข่กระแซ่บจ้ะ ผู้ใดบ่เคยลองกะ ลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ มีลองแล้วแซ่บกินยอดอ่อนๆมันน่ะจ้ะ หายแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆที่มาติดตามให้กำลังใจกันจ้า เข้ามาแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กับ Ammy นะเด้อจ้า เว้าบ่เก่งค่ะ เฮ็ดคลิปกะจังซี่ล่ะจ้า บ่แม่นมืออาชีพนะจ้ะเนาะ คันผู้ใดเฮ็ดคลิปก็สิฮู้กันนะจ๊ะเนาะ ก็สิกินได้เฮ็ดได้นี่โอ้ยว่าซั่น <laughs> จังใดกะจับมือกันไปจ้ะ สู้ๆไปนำกัน จักมื้อใดดอกสิฮอดฝั่งฮอดฝา ตำหน่อยจ้ามื้อนี้ เพราะว่ากินเทื่อเดียวจ้า บ่ได้กินหลายเทื่อ ไป เผ็ดจ้ะ โอ้ย สิเบิดบ่เนาะวันนี้ เผ็ดแฮงแท้ ไป เผ็ด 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 หายแล้วจ้า โอเคจ้า สำหรับมื้อนี้นะจ้า Ammy ก็ต้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะจ้าเนาะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะจ้าเพื่อนๆจ้า สำหรับคลิปนี้เผ็ดแฮงจ้า ขอตัวไปกินน้ำก่อนจ้า สวัสดีจ้า